สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่อง และท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมยอดว่อนเก่าๆก็จะพา เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยาพารวยแห่งลุงเรื่องน้องอันพารวย กับคุณหมอนะครับ คุณหมออนามัยนะครับ เพิ่งกับฝันต่องวดแล้วนะครับ ที่เป็นได้ตามไปฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วก็กรุณากดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ข้อมูลทั้งหมดนี้ครับนนทิยาได้แบ่งปันมาให้ ผมได้จัดทำเป็นคลิป เพื่อจะให้ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ได้ฟังได้รู้ไปนำกัน สิเป็นแน่ตามไปฟังพร้อมๆกับผมเลยนะครับ ตามผมมานะครับ
ค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะวันนี้นนทิยาก็จะไปตามคุณแม่หมอนะคะ แม่หมออนามัยนะคะ งวดนี้แม่หมอบอกว่าฝันแล้วนะคะฝันต่องวดนะคะเพิ่นบอกว่าฝันเห็นยาเพิ่นนะคะฝันเห็นยาย่ำใดเลขมักจะออกตัวนี้ออกเลขเบิ้ลนะคะ จะเบิ้ลตัวใดไปฟังไปชมนำกันเลยค่ะค่ะแม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาตาม ตามคุณแม่หมออีกแล้วพี่น้อง เอฟ ซี ก็อยากให้นนทิยามามื้อนี้ลุงเฮงมากก็เลยถือโอกาสมานำกันทั้งสามคนนะคะน้องอันกับมานะคะแม่เป็นยังไงสำบายดีบ่
สำบายดีจ้ะ
เบิ่งบรรยากาศงานเพิ่นนะครับ
อ่า
คลิปก่อนพอเฮงบ่ได้มานะครับ
อ่าท้ายซะสันบ่ได้มา
ก่อนบ่ได้มาว่าแม่นงานเพิ่นอยู่ชุมชนบ่แม่นเด้อครับเด้ออยู่ผู้เดียวกลางทง
อืมร้าน
เดียวกัน อยู่กับหลานสองคน
บ่อันเฮือนแหม
โอ้เพื่อน
จ้าจ้า
เฮือนอยู่หลังเดียวกลางทง
แม่นเพื่อนอยู่ผู้เดียวกลางตรงอัน
บ่ได้ว่าเพิ่นอยู่ผู้เดียว
ข้างตรงข้ามกันเป็นที่เป็นผีประสาท
ฮะ
เป็นผีประสาทแมน
ผีภาษาบ่ครับ นี่บ่ทางหลังผมนี่บ่
เอาแม่
แมน
อ่าบ่บอกกับบ่รู้เด้อพี่น้อง
ตอนมาอยู่ที่แรกที่แรก จ้ะ
เพิ่นว่านี่มันนี่เป็นผีภาษานะครับ
ผีประสาทเก่า
อืม ภาษาเก้าบอกแม่
จ้ะแมนตอนมาอยู่ที่แรกที่แรกอ่ะเคยเห็น ตอนมานอนคืนที่แรกอ่ะฝันขึ้นมาขึ้นเฮียนใหม่นั่นมากับหลาน
อืม
อ
หลานน้อยๆอยู่เด้หืลาน
ม
อันร้าน
ได้ประมาณสองปีตอนตอนอุ้มหลานมานี่
ร้านสองขวบเอามานำกัน
หลานอ่าเอามากันก็เลยมาฝันฝันว่ามีผู้เฒ่าสองคนขวมน้ำมา
จ้า
ขวมขวมสาหน่วยนี่แล้วมาขวมสามาก็เลยมากับหลานหน่อย
ความน้องสาบ้านนี่บ่ครับ
ผู้ผู้พ่อใหญ่น่ะก็เลยว่า ก็เลยถามมาพ่อเจ้ามาหยังที่แรกอะถามเนาะถามในคำฝันพ่อจะมาหยังโอ้ยมาเบิ่งเฮียนใหม่มึงจะซื้อละนางว่าซั่น
จ้า
เพิ่นว่าบัดนี้ผู้หลานก็ยืนอยู่หั่นล่ะตะกี้มันบ่ทันได้มีหัวมันบ่ทันได้มีหัวมันเลยว่าให้เขาน้ำแน่ให้เขาน้ำแน่สิเขามาเบิ่งเฮียนนะ
จ้า
บัดที่นี่อั่นพ่อใหญ่เลยว่าบ่ให้เขามาน้ำดอกมาซองเบิ่งซื่อเฮียนเราอยู่ดีสำบายว่าซั่นว่ามาซองเบิ่งซื่อบัดที่นี่เอาเว้าซ้ำนี่ล่ะพ่อกลับกันเด้อคืนแรกคืนแรกเลยเด้บ่ได้บอกหวยบ่ได้อีหยังแต่ว่ามามา
จ้า อืม
อืม
เบิ่งความ
เพิ่นมาซองเบิ่ง
ว่าเฮาอยู่ว่าอยู่ดีบ่นอนหลับดีบ่ขึ้นเฮียนใหม่นะ
จ้า
บัดที่นี่อันแม่ก็เลยย่างนำเราออกมามาส่งเรา ย่างเหยียบน้ำไปเลยเนาะเหยียบน้ำสาเนี่ย
อืม
เหยียบน้ำ
แม่นที่
ย่างเหนือน้ำมันบ่แบบ
ย่างเหนือน้ำไปเลยแม่เดี๋ยวเบิ่งจนว่าสุดจนว่าเขาผีโคกผีประหลอกเลย
อืม อื
ตะกี้แต่สมัยตะกี้มันเนี่ยมีเมมเนาะ
ม จ้า
แม่น
พ่อพ่อมีเมมแล้วเขาเจ้าก็เลยบอกว่าเผาเขาเจ้าก็สิหาผีผ่านมานี่แล้วก็สิโป่งเขาเส้นนั้น
พอมาเผานี่ อื
ผ่านขนาด
มผ่านหน้าบ้าน
แมนขนาดอันฤาษีเรามาเรามาเล่นแล้วขี่ไก่ทางเราก็เลยว่าบ้านมาอยู่ทางเที่ยวแถวทางผีเที่ยวตัวนี้เพิ่นวางขี่
จ้า
เพิ่นก็เลยย่างเขาเบิ่งเฮียนเออเฮียนดีอยู่ภูมิดีอยู่เป็นหยังทางผีเที่ยวก็ดีว่าซั่นก็บ่มีหยังจักเที่ยได้ล่ะมาอยู่นี่
จ้า จ้าจ้า
อยู่ดีสำบายอยู่
อืม
เอางวดนี้ก็สิจักสิคิวบ่คิวเด้อบัดนี้บ่รับรอง
ฝันแล้วบ่แม่งวด
ฝันแล้ว
ฝันจังใดเว้าได้บ่
ฝันตะคืนนั่นพูนตะคืนเลขออกเลยตะคืนวันที่สิบหกเลยนอน
วันที่สิบหกจะเป็นวันพระ
แม่นวันพระวันศีลใหญ่พร้อมเป็นวันศีลใหญ่ก็เลยฝันฝันอยู่แต่ว่าสิให้บอกอยู่ติมันสิบ่โดนติมันสิบ่ลืมติ
จ้า
เอาจัง
เอาจังใดลุง
บอกบ่ให้บอกบ่
ก็อยากให้บอกคนแล้วคันว่าบ่อยากให้บอกย่าน เอฟ ซี คอมเมนต์ด่า
นั่นล่ะ
ย่านเอฟ
อันบ่ถือก็สิมาโทษน่ะ
ซี
ก็
นะเนาะ
ก็อยู่กับอยู่
บ่บ่มีผู้ใดโทษดอกค่ะ
จ้า
ก็อยู่กับผู้บอกกันละ
จ้ากับฝันมันความฝันเนาะมันก็บาง
อันจังซี่
ค่ะเป็นความฝันเป็นแนวทาง
เทื่อมันก็ถือแม่น ฝันว่าญาเราเอาศีลมาให้
จ้า
ฝันฝันคืนนั่นเลยคืนวันศีลเลยเพิ่นเพิ่นบ่ได้บอกหวยดอกแต่ว่าหันยามฝันเห็นเล่าน่ะมันสิออกเก้าเก้า
อืม
อืม
เก้าเก้าเพิ่นก็เลยบอกเพิ่นเลยยกศีลขึ้นมันเป็นลายตะลองลายตะลองสมัยโบราณล่ะศีลให้เจ้าตำเอาล่ะ
จ้า จ้า
เพิ่นเลยว่าศีลเพิ่นนี่เพิ่นซื้อมาราคาสี่สิบบาทเด้อจำเอาเพิ่นว่าซ้ำนี่ล่ะ
อื
อืม
ม
นี่ล่ะคำฝัน เพิ่นก็เลยว่าแม่มาเอาศีลมาให้ซื่อๆดอกแม่สิกลับบ้านว่าซั่นเพิ่นก็เลยไปย่างออกจากเรือนไปเลย
เพิ่นว่าอั่นสินตรงนี้สี่สิบบาทติ
เออสี่สิบบาทบ่
ราคาสิบ
ราคาสี่สิบบาทเพิ่นว่า
ราคาสี่สิบบาทให้จำเอา
อืมจำเอา
แต่ว่าฤทธิ์ที่แม่หมอฝันเห็นยาผู้นี้ยามใดเลขออกเก้าเก้าอันค่ะ
แม่นสิออกเก้าเก้าอายุเล่าเก้าสิบเก้าปีติดอยู่กับโลงมือแล้วตายนะ
ถ้าหนูจำบ่ผิดปีนี้เลขเก้าเก้าออกสองงวด
แม่น
กับฝันเห็นเพิ่นสองงวด
ฝันเห็นเล่าสองเทื่อ
อืมฝันเห็นสองเที่ยก็ออกเก้าเก้าสองเที่ย
ฝันเห็นสองเทื่อออกเก้าเก้า
ถ้าเป็นงวดนี้เป็นงวดที่สามของปีนี้สิบเก้าออกเก้าเก้าอีก
เป็นงวดที่สามของปีนี้จังหวัดที่มีอันบ่
อืม
โดนโดนดอกจังฝันเห็นเล่าก็ฝันเห็นเล่าตาปางพุ่นละตาปาง เก้าเก้าพุ่นละ
อืม สรุปว่าฝันต้องงวดตั้งแต่คืนวันที่สิบหก
แม่นขึ้นเลขออกแล้ววันที่สิบหกมันเป็นวันพระนะ
เป็น เพิ่นบอก แค่สี่ศูนย์แต่ว่าเก้าเก้านะฤทธิ์ที่แม่บอกว่าฝันเห็นยาย่ำใดเลขจะออกเก้าเก้า ขึ้นหน้าจอให้แล้วเด้อค่ะ แต่ว่าใกล้ๆมือนนทิยาขอสัมภาษณ์อีกเนี่ยเด้อค่ะ เพื่อเพิ่นเปลี่ยนแปลงตัวเลขจังใดเพื่อแม่ฝัน
ใช่ใช่ปะ
อันนี้อันนี้อันฝันฝันรอบแรกนี่ฮะที่มันฝันธรรมดาซื่อๆเนาะฝันธรรมดาว่าเพิ่นเสียว
แม่น
อันที่ฝันว่าเบอร์โทรเสียกับฝันหลังเลขออกจังซี่เด้สิว่าเออสิว่าให้เจ้าเอาเบอร์โทรให้
นั่นอันนี้มาให้ซื่อๆ อืม
อะคุณพี่
ฝันเลขเลขออกจังซี่โดนๆ
อืม
ฝันแบบนี้
คือกันแม่นแบบนี้คือกันเลย
ที่ที่งวดที่ผ่านมาที่ว่าเจ็ดสอง
แม่นเจ็ดสองที่ว่าเอาเบอร์โทรให้เจ็ดสอง
อืม เจ็ดมันไปอยู่หน้าเนาะ เป็นเจ็ดแปด
บ่แปดอยู่หน้า
มันเป็นเจ็ดแปดสอง
บ่เจ็ดแปดสอง
มันเอาแปดมากันไว้กลางเนาะมันหาสิเอาแปดไว้หลักร้อย
อ่า
<laughs> เอาเจ็ดกับสองมาไว้หลักสิบหลักหน่วยโอ้
โอ้คันแปดอยู่หลักร้อยก็
อืม
ให้เกียรติมาอยู่กลางมันก็ม่วนโพดแล้วเนาะ
คือยกซ่องแล้ว เอฟ ซี นี่เฮ้เพิ่นเนาะโอ้ยเนาะ
ถึงเมื่อที่รวดแล้ว
ได้ซอยฮอดตาสีตามีตามา
โอ้อันอากาศแม่งวันนี้แม่คือเอาได้กันเลยวะ
อืม ฝันน้อยๆส่ำนี้แม่นบ่คะแม่
ซ้ำนี่
บ่ฝันหลาย
อืมบ่ฝันหลาย
ปกติแต่กี้อันตามตามที่ผมอัน ฟังเบิ่งอันนนทิยามาสัมภาษณ์ที่ก่อนเพิ่นให้เพิ่นสิให้เป็นโตมาเลยแม่นบ่ครับ อ่าเพิ่นสิบอกว่าเลขออกตัวนั้นตัวนี้
หันหันคนอื่นมาบอกน่ะสิให้เป็นโตแล้วว่าหันยามาหันละทิแล้วมาแล้วสิบ่ให้เป็นโตแล้วก็สิออกของเราเลยออกเก่าเก่าจังซี่เลย
อืม พอคันเห็นเพิ่นยามไหนมันสิเป็นเลขเก้า
อืม
แม่นเก่าเก่าเลย
เก้า
อืม
สิบ่ได้ตีว่าตัวนั้นตัวนี้
เพราะว่าตอนตอนตอนเพิ่นตายอายุเก้าเก้าอยู่ข้างโลง
แม่นเก้าสิบเก้าอยู่กลางกะโลงเพิ่นน่ะ
ฝันเห็นเพิ่นสองรอบก็ออกเก้าเก้าสองรอบ
แม่นออกสองร้อยขนาดคนอื่นฝันเห็นมาแก่ให้ฟังก็ยังออกเก่าเก่า
อืม อืมมันก็ซื้อง่ายแล้วเลขเบิ้ลบ่ต้องกลับเนาะ
อืม
อืม
น้องสาวมันฝันอันเก่าออกเที่ยที่สองเจ็ดปุ้งก็ละฝันเห็นยาเจ้าว่าซั่น โอ้ยฝันเห็นยาก็บ่ต้องไปซื้อตัวอื่นล่ะเก้าเก้าผู้ใหญ่บ้างสิ
อืม
ผู้น้องนักแต่ดำเลขอยู่เชียงใหม่น่ะคือบักหลาย
มันก็บ่ได้กลับเนาะ
อืม
<laughs> เราเลขเก้าเก้าบ่เคยอั้นนี่เนาะลุง
อืมบ่เคย
บ่อั้น
กันบ่เป็น เพราะว่าคนบ่เคยคิดว่าเลขตัวนี้มันจะมา
ผู้ลางคนเว้าตรงๆเด้อบ่มัก คำแรกสิว่าบ่มัก
แม่น
บ่มักเลขเก้าเก้าว่ามันออกยาก
เกิดมาบ่เคยถือเลขเก้าเก้าจักเทื่อ
เขาเจ้าสิว่าบ่มักเลยแหละอันดับแรก
เป็นหยังติเขาเจ้าให้อยู่แต่ว่าบ่มักคือว่า
อืม
มันก็เลยบ่ถูกแต่ว่าเขาเจ้าถูกดีดี
ผู้เพิ่นผู้เพิ่นอันนี้เพิ่นมั่นใจเพิ่นซื้อเพิ่นก็ได้
ตามลัทธิฝันนี่ เพิ่นก็สิมาแบบนี้ตลอดแม่นบ่ครับย่าคันมาเพิ่นสิเอานั่นอันนี้มาให้จังซี่แม่นบ่ครับ
แม่น เอานั่นอันนี้มา
แต่ว่าก็สิบ่ได้เป็นว่าเป็นบอกเลขบอกเบอร์อิหยัง
อืมบ่บ่บอก
ถ้าฝันเพิ่นเพิ่นยามใดสิออกอายุตลอดแม่นบ่คะเก้าเก้าเลย
โอ้อายุเพิ่นเก้าสิบเก้าปีก็สิออกเก้าเก้าตลอดเลย
คันฝันเห็นเราปีละเทื่อสองเทื่อจังซี้
อื
อืม
มแล้วพอผู้ชายที่เพิ่นมาบอกงวดห้าสามกับสามห้ายังบ่ทันมาเข้าฝันแม่นบ่คะแม่
โดนโดน บ่บ่ทันได้เห็นอยู่แต่ไปทางใดบุ
อืม ที่เพิ่นว่าไปซื้อไว้เด้อมันสิออกศูนย์ห้านะแม่ <laughs> กับงวดนั้นเพิ่นว่าซื้อไว้เด้อมันสิออกห้าสามนั่น
มันบ่มีเวลานอนเว้นเลยแบบนี้มันไม่ยาก คันได้นอนลงหัวลงมันได้โลด บ่มีเวลานั่นเลยตั้งหมอทุกหมอก็มากินข้าวนำอยู่หันอยู่ในห้องน่ะแม่มองมองนวดนั่น
อืม อื ม
พากันนั่งมากินข้าวอยู่หันแล้วก็คุยกันเลยบ่ได้นอนเว้น
ค่ะ อืมเอาทุกทุกเที่ยที่แม่ได้แม่นอนกลางเว้นแมันบ่ค่ะ
กันได้ แม่นอนหลับกลางเว้นเลยแม่มาบอก
นอนอยู่อนามัย
โอ้นี่สุดยอดครับคันนอนเว้น
เออมานอนหลับกันลมหัวลงสิฝัน
คันได้ยามเว้นนี่สุดยอดเลย
บัดที่นี่ผู้พันโลงนั่นเพิ่นก็เพิ่นก็ได้คือกันแต่ว่า เราสิบอกปึ๊ดเดียวเดียวเราก็บอกถือคือกันเด้ผู้พันโลง
อื ม
อืม
งวดสามศูนย์เราบอกหมู่ซื้อเลขในเด้อสามศูนย์เราจำนี่เราบ่เว้าหลายคำ
อืม
แต่อยู่ไสล่ะอยู่นี่ละเราก็ว่าสิล่ะบ่เว้าสิล่ะ
งวดเมื่อหันเพิ่นได้นะแม่บ่ครับ
บ่ เพิ่นหันเพิ่นบ่ซื้อเห็นซื้อก็มันก็บ่ได้ซื้อ
บ่อันอันเพิ่นเพิ่นได้ตัวเลขเพิ่นได้ความฝันของเพิ่นแหม
บ่บ่ได้ถามเรา
บ่
บ่ทันได้ถามกันเท่านี้อัน
เอาเพิ่นอยู่บ้านไหนครับลุง
อยู่บ้านเฮามาแก้วอยู่คนละบ้าน
เอาเพิ่นอยู่บ้านคำแก้วเลยบ่
เออเพิ่นนั่นเพิ่นไปรับอันกำนันแหนบทองนำผัวเราก็เลยบ่ได้คุย
โอ้โอ้ผัวผัวเป็น
อื ม
ผัวเป็นกำนันผัวเราได้แหนบทองก็เลยไปกรุงเทพนำกันเลยบ่มีเวลาคุยกัน
กำนัน อืมครับ
แต่ว่างวดนี้แม่ฝันกลางคืนที่ฝันเห็นยานี่ฝันกลางคืนแม่นบ่คะ
จ้ะ ฝันแต่กลางคืนบ่เคยฝันกลางฝันอยู่เรือนนี่
ฝันอยู่เฮือนเฮานี่เนาะ
ฝันอยู่เฮียน
ฝัน
ทุกเที่ยที่ฝันเห็นยาก็ฝันอยู่เฮียนแม่นบ่ที่มันออกเก้าเก้า
แม่นแม่น
พิจารณาเด้อพี่น้องนะคะก็มีสี่สิบกับเก้าเก้านะคะเก้าเก้าก็เป็นเลขที่ซื้อง่ายซื้อได้เลขบ่ดังบ่อั้นนะคะเลขบ่ต้องกลับนะคะสำหรับคนทุนน้อยนี่ห้ามพลาดนะคะแนวทางของคุณแม่หมอกับบ่มีหลายคู่เด้อค่ะ
อันนี้เป็นอันนี้เป็นความฝันเพิ่นฝันเห็นงาเพิ่นซื่อๆเด้อครับเด้อบ่เพิ่นบ่ได้มาบอกตัวเลขนะครับบ่ได้บอกตัวเลขแต่ว่าตามลัทธิเพิ่นนี่เพิ่นว่าคันฝันเห็นงามันสิออกอายุเพิ่นคือเก้าเก้านะครับแต่ว่างาเพิ่นมานี่เพิ่นเอาเพิ่นเอาสินมาพร้อมมาให้ราคาสี่สิบบาทเพิ่นว่าเพิ่นซื้อมานะครับ
อ้าว
ลองเบิ่งนะครับหาเที่ยเป็นโชคลาภอีหลีหาเที่ยมีบุญวาสนาต่อกันนะครับ พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมอยู่ดีมีแฮงโชคๆมันมานํกันทุกท่านทุกคนนะครับเด้อ เดี๋ยวจังมาตามคุณแม่เพิ่นอีกเที่ยนึงนะครับ
เดี๋ยว จังจะมาตามอีกนะคะ อ่าขอบคุณแม่หลายๆเด้อค่ะที่นั่งเสียสละคุยน้ำนะคะขอให้แม่สุขภาพแข็งแรงนะคะสุขๆมันๆเฮงๆปังๆค่ะ
ครับ
เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็เทียมันเปลี่ยนแปลงก็สิโทรบอกดอก
ครับสวัสดีครับ
จ้า
จังเอาลงนี้กัน
ครับก็หวังว่า เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน คงจะได้ยินได้ฟังแล้วนะครับที่นนทิยา กับเฮงลุงเรื่องได้สรุปเลขของ คุณหมออนามัยนะครับ สำหรับผมในคลิปก็สิสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ คุณหมออนามัยฝันต่องวด เน้นเลขตอง งวดวันที่ หนึ่ง กันยายนหกหกนะครับ แล้วก็ฝัน เห็นยานะครับ ที่เก่าๆนะครับ เพราะว่าฝันเห็นยามได้ออกเก่าๆนะครับ กับสี่ศูนย์นะครับ เพราะว่าแม่เอาสินไม้ราคาสี่สิบบาทนะครับ ก็เป็นลักษณะนะครับก็หวังว่า เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านคงจะได้เห็นได้ฟังได้ยินแล้วนะครับ บนล่างนะครับ กลับด้วยนะครับ แล้วก็เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ก็หวังว่า เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน คงจะได้ยินได้ฟังแล้วนะครับสำหรับผมในคลิปนี้ขอยุติในเพียงส่ำนี้ พบกันอีกในคลิปต่อๆไปโชคดีสวัสดีครับ